สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูประภาพรศรีราจันทร์กันอีกแล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนในสาระวิชาภาษาไทยนะคะ ใน หนังสือวรรณคดีลำนำ เรื่อง ภาพวาดของสีเทียนนะคะ ซึ่งอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้า อ่าเด็กๆหยิบหนังสือวรรณคดีลำนำขึ้นมาเลยค่ะ อ่าหยิบขึ้นมาเลยนะคะ ซึ่งหนังสือวรรณคดีลำนำหน้าตาเป็นยังไงจำได้ไหมคะอ่าหน้าตาเป็นแบบนี้ หยิบขึ้นมาเลย หยิบขึ้นมาแล้วเปิด ไปบทที่ห้านะคะ ภาพวาดของสีเทียน เปิดขึ้นมาบทที่ห้าภาพวาดของสีเทียนนะคะ อ่าเด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมยังคะ อ่าพร้อมแล้วนะคะ พร้อมแล้วไปต่อเลยนะคะ อ่ะเรามาดูหน้าแรกของบทนี้กันเลยนะคะ หน้าที่หกสิบ อ่าเด็กๆอ่านพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม เธอรู้จักสีเทียนไหม สีเทียนไม่ใช่แท่งสีสำหรับระบายภาพ แต่เป็นชื่อน้องชายคนเก่งของฉันเอง บางทีฉันคิดว่าเขาเป็นสีเทียนจริงๆ เพราะเขาวาดภาพเก่งมาก เก่งกว่าฉันเสียอีกสีเทียนวาดทุกอย่างที่อยากวาด วาดภูเขา แม่น้ำ ต้นไม้ เสือ กวาง ผีเสื้อ แต่ที่สีเทียนชอบวาดมากที่สุดคือไดโนเสาร์ หน้าต่อไปนะคะ หนึ่ง สอง สาม เวลาที่สีเทียนวาดรูปไดโนเสาร์ เขาลากเส้นโดยไม่ยกมือเลย ไม่ใช้ยางลบด้วยวาดทีเดียวก็เป็นรูปไดโนเสาร์คอยาวๆ หน้าตาดูตลก วันหนึ่งพ่อกับแม่พาเราไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เป็นครั้งแรกที่ฉันกับสีเทียนได้ไปเที่ยวที่นั่น อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ใหญ่สมชื่อ มีภูเขา ป่าไม้ น้ำตก สัตว์ป่า และมีนักท่องเที่ยวเต็มไปหมด พ่อบอกว่าวันนี้ วันนี้เขามีงานเทศกาลเขาใหญ่ มีการประกวดวาดภาพ คัดลายมือ และอ่านทำนองเสนาะ เรื่องรักษาป่า มิน่าล่ะ พ่อกับแม่ถึงได้พาเรามา ก่อนการประกวดมีดนตรีแสดง และมีเจ้าหน้าที่ของอุทยานมาเล่าเรื่องเขาใหญ่ แต่เรื่อง เว้ย โทษค่ะ เล่าเรื่องป่าไม้และสัตว์ป่าทั้งยังเล่าเรื่องคนใจร้ายที่ลักลอบมาตัดไม้และล่าสัตว์ เขามีภาพถ่ายให้ดูด้วย ฉันเห็นกวางและแม่ ขอโทษค่ะ ฉันเห็นกวางแม่ลูกอ่อนตัวหนึ่งถูกฆ่า ลูกของมันยังเล็กอยู่น่าสงสารจังเลย อ่า เป็นไงบ้างคะ สองหน้านี้ อ่ะครูอธิบายก่อนนะคะอ่ะในเรื่องของภาพวาดของสีเทียนเนี่ยสีเทียนเป็นใครคะเด็กๆอ่ะสีเทียนเป็นน้องชายของเด็กที่เล่าให้เราฟังใช่ไหมคะอ่ะเป็นน้องชายของเด็ก ที่เล่าให้ฟังเขาบอกว่าสีเทียนเนี่ยเป็นคนที่ทำไมคะ ชอบวาดภาพใช่ไหมคะวาดภาพเก่งมาก และที่สำคัญเลยสีเทียนเนี่ยชอบวาด รูปอะไรมากที่สุดไดโนเสาร์นะคะไดโนเสาร์เวลาสีเทียนวาดรูปไดโนเสาร์เนี่ยเขาจะลากเส้นโดยไม่ยกมือเลยลากไปทีเดียวเลยนะคะแล้วก็ไม่ใช้ยังไม่ใช้ยางลบด้วยนะคะอ่า สีเทียนเนี่ยเป็นคนที่วาดรูปเก่งมากอ่าวันหนึ่งพ่อกับแม่เนี่ยได้พาสีเทียนไปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ซึ่งเขาใหญ่อยู่จังหวัดอะไรคะ อะไรคะนครราชสีมาค่ะไปครั้งแรกเลยเขา เห็นปุ๊บเขาพูดเลยว่าหืมใหญ่สมชื่อเลยมีทั้งภูเขาป่าไม้ต้นไม้สัตว์ป่าแล้วก็นักท่องเที่ยวเต็มไปหมดเลย อ่าเขาตื่นเต้นที่ได้เห็นเป็นครั้งแรกนะคะสำหรับในวันนี้ที่เขาใหญ่เนี่ยมีงานเทศกาลเขาใหญ่นะคะมีการประกวดคัดลายมืออ่านทำนองเสนาะเรื่องรักษาป่านะคะแล้วก็มีการแสดงดนตรีมีเจ้าหน้าที่ออกมา พูดนำเสนอเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของที่เขาใหญ่ให้เราฟังนะคะอ่าสองหน้านี้นะคะอ่าต่อไปนักเรียนเปิดหน้าต่อไปเลย อ่ะมาต่อกันหน้าที่หกสิบสองนะคะหน้าหกสิบสอง อ่ะแม่ แม่ส่งฉันเข้าประกวดอ่านทำนองเสนาะแม่บอกว่าฉันอ่านทำนองเสนาะได้ดีพ่อพาสีเทียนไปประกวดวาดภาพสีเทียนหันมาโบกมือให้ฉันแล้วบอกว่าจะวาดรูปมาฝากฉันยิ้มให้สีเทียนก่อนจะตามแม่ไปที่เวทีประกวดอ่านทำนองเสนาะ เด็กๆมาร่วมอ่านทำนองเสนาะกันหลายคนเจ้าหน้าที่นำข้อความที่ให้อ่านมา ที่ให้อ่านประกวดมาแจกแล้วบอกให้เราซ้อมอ่านกันก่อนเป็นคำประพันธ์ที่ไพเราะมากฉันจะลองอ่านให้เธอฟังนะ สำหรับหน้านี้นะคะหลังจากที่เขาเข้ามาที่เขาใหญ่แล้วเขาได้เดินชมอะไรต่างๆเรียบร้อยแล้ว แม่ก็จะส่งฉันเด็กผู้หญิงคนนี้ เข้าประกวดอ่านทำนองเสนาะนะคะเรื่อง ในหัวข้อเรื่อง รักษาป่าส่วนพ่อก็จะพา เจ้าสีเทียนเนี่ยไปประกวดวาดภาพนะคะอ่าต่างคนก็ต่างแยกย้ายสีเทียนก็เดินไปในส่วนที่ วาดภาพนะคะอ่าแม่ก็พามาในส่วนที่ อ่านทำนองเสนาะอ่าพอแม่มาถึงตรงที่อ่านทำนองเสนาะปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็นำบทที่จะอ่านมาให้ฝึกท่องนะคะเด็กคนนี้ก็นั่งฝึกอ่าน โดยบทรักษาป่าเป็นยังไงเนาะอ่าหน้าต่อไปนะคะ บทรักษาป่า จำได้ไหมครูให้นักเรียนท่องแล้วใช่ไหมคะ อ่ะอ่านก่อนนะคะ อ่านพร้อมๆครูเลยเพราะครูฝึกสอนอ่านไปแล้วหนึ่งสองสาม รักษาป่า นกเอ๋ยนกน้อยน้อยบินล่องลอยเป็นสุขสี ขนขาวราวสำลี อากาศดีไม่มีภัย ทุกทิศเจ้าเที่ยวท่อง ป่าสีทองอันสดใส มีป่าพาสุขใจ มีต้นไม้มีลำธาร ผู้คนไม่มีโรคนับเป็นโชคสุขสำราญ อากาศไร้พิษสารสัตว์ชื่นบานดินชื่นใจ คนสัตว์ได้พึ่งป่า มารักษา ป่าไม้ไทย สิ้นป่าเหมือนสิ้นใจ ช่วยปลูกใหม่ไว้ทดแทน อ่ะเด็กคนนี้ก็ฝึกท่องนะคะฝึกท่องบท รักษาป่าจนคล่อง หลังจากนั้น อ่าหน้าต่อไปเลยนะคะ ฉันอ่านเพราะไหมล่ะแต่แม่บอกว่ายังออกเสียงผิดอยู่หลายตอนเช่นยังออกเสียงตัวรอเรือลอลิงไม่ชัดและต้องเว้นจังหวะให้ถูกแล้วแม่ก็อ่านให้ฉันฟังเสียงใสเชียวจนคนข้างๆหันมาดูแต่แม่ก็ไม่สนใจหรอกแม่อ่านทำนองเสนาะได้ไพเราะมากฉันจึงอ่านตามแม่จนคล่องเธอชอบคำประพันธ์ที่ฉันอ่านบ้างไหม ลองอ่านวรรคนี้ดูสิ อ่ะในหน้านี้นะคะจะอธิบายเกี่ยวกับการที่เด็กผู้หญิงคนนี้ได้ฝึกอ่านแล้วนะคะเด็กก็ถามว่าฉันอ่านไพเราะไหมแม่บอกว่ายังอ่านออกเสียงผิดอยู่หลายที่นะคะโดยเฉพาะรอเรือและรอริงนะคะต้องออกเสียงให้ชัดเจนและเว้นวรรคให้ถูกต้องด้วยอันนี้คือสิ่งที่เด็กผู้หญิงคนนี้ ฝึกอ่านแล้วแม่ก็บอกไปว่าต้องปรับปรุงแก้ไขตรงไหนแล้วแม่ก็อ่านให้ดูนะคะเด็กผู้หญิงคนนี้ก็ฝึกอ่าน จนคล่องนะคะอ่าหลังจากนั้นหน้าต่อไปหน้าหกสิบห้า อ่านต่อเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม คนสัตว์ได้พึ่งป่า มารักษาป่าไม้ไทย สิ้นป่าเหมือนสิ้นใจ ช่วยปลูกใหม่ไว้ทดแทน พออ่านถึงตอนนี้ ฉันนึกถึงเรื่องที่เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เล่าให้ฟัง ฉันอยากให้คนไทยทุกคนรักป่า ไม่ตัดไม้ทำลายป่าและ แล้วก็ช่วยกันปลูกต้นไม้บ้าง ฉันอยากเห็นทุกหนทุกแห่งมีป่าอุดมสมบูรณ์ มีสัตว์ป่าอาศัย มีเสือ ช้าง กวาง และผีเสื้อสีสวย เหมือนป่าที่เขาใหญ่ เธอคิดเหมือนฉันไหม วันนั้นฉันไม่ได้รางวัลที่หนึ่งหรอก แต่ฉันได้ทำดีที่สุดแล้ว ฉันได้รางวัลที่สอง ได้หนังสือเรื่องอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็นรางวัล แม่บอกฉันว่าไม่ต้องเสียใจ คนเราไม่ต้องเป็นที่หนึ่งเสมอไป เป็นที่สองก็ได้ แม้นว่าลูกจะไม่ได้รางวัล แม่ก็ อ่ะ เดี๋ยวค่อยต่อกันนะคะ อ่ะ ครูอธิบายหน้านี้ก่อน อ่ะ หลังจากที่เด็กผู้หญิงคนนี้ได้ฝึกจนคล่องแล้ว เด็กผู้หญิงคนนี้ก็ให้เพื่อนๆลองอ่านบทนี้ดูนะคะ บทนี้พอเด็กๆได้อ่านแล้วเนี่ย เด็กผู้หญิงคนนี้ก็นึกถึงเจ้าหน้าที่ที่อุทยานแห่งชาติเนี่ยเล่าให้ฟังว่าคนไทยเนี่ย ทุกคนเนี่ยต้องรักษาป่าไม่ตัดไม้ทำลายป่านะคะ อยากเห็นทุกคนทุกแห่งเนี่ยมีป่าที่อุดมสมบูรณ์ อ่ะ สำหรับบท ลอยกองที่เด็กผู้หญิงคนนี้เข้าประกวดเนี่ย หลังจากที่ประกวดไปแล้วเด็กก็นั่งรอฟังผล อ่ะ ผลก็ออกมาว่าเด็กคนนี้ได้รางวัลไหมคะ ได้ค่ะ ได้รางวัลที่สองค่ะ แต่ไม่ได้รางวัลที่หนึ่ง แต่เด็กผู้หญิงคนนี้เสียใจไหม อ่า เด็กผู้หญิงคนนี้ไม่เสียใจนะคะ ไม่เสียใจเลย ที่ได้รางวัลที่สองนะคะ อ่า เพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยทำดีที่สุดแล้วนะคะ อ่า เขาก็ได้รางวัลปลอบใจเป็นหนังสือเรื่องอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็นรางวัลนะคะ อ่า แม่ก็เข้ามาปลอบใจว่าไม่ต้องเสียใจ คนเราเนี่ยไม่ต้องเป็นที่หนึ่งเสมอไป เป็นที่สองก็ได้นะคะ อ่า แม่ก็เข้ามาปลอบใจ อ่า เปิดต่อไปเลยค่ะ อ่า หลังจากที่แม่ว่าลูกไม่ได้รางวัล แม่ก็ แม่ก็ อะไรคะ อ่า หน้าต่อไป แม่ก็ภูมิใจที่ลูกได้เข้าร่วมกิจกรรมนะคะ ฉันก็อยากบอกว่าฉันไม่เสียใจ ฉันดีใจต่างหากที่ได้อ่านเรื่องดีๆอย่างนี้ สีเทียนยังเป็นน้องชายคนเก่งของฉันเสมอ สีเทียนได้รางวัลที่หนึ่ง เขาชนะการประกวด ได้รับรางวัลเป็นดินสอที่หลาย เอ่อ ขอโทษค่ะ เป็นดินสอสีหลายกล่อง มีทั้งสีไม้ และสีเทียน พ่อกับแม่ยิ้มแก้มแทบปริ พ่อเที่ยวเดินบอกใครต่อใครว่า วันนี้ลูกของผมได้รางวัลทั้งคู่ พร้อมกับชวนฉันและแม่ไปดูภาพวาดของสีเทียน ภาพของสีเทียนที่ได้รับรางวัลติดอยู่ที่กระดานดำหน้าเวที ฉันรู้ได้ทันทีว่าภาพไหนเป็นของน้องชายคนเก่งของฉัน ภาพวาดของสีเทียนน่ารักมาก เขาวาดรูปป่าใหญ่แห่งหนึ่งมีเสือช้าง กวาง ลิง นกเงือก ผีเสื้อและสัตว์ป่าอื่นๆอยู่ร่วมกันกับเด็กๆอย่างมีความสุข และมีไดโนเสาร์คอยาวด้วย อ่ะมาหน้านี้ก็คือคือว่าสรุปหน้านี้นะคะอ่าแม่ก็เข้ามาปลอบใจว่าถึงลูกไม่ได้รางวัลเนี่ยลูกก็ทำดีที่สุดแล้วนะคะ ลูกได้ร่วมเข้าร่วมกิจกรรมนะคะอ่าอ่าความหวังต่อไปอ่าเด็กผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าอ่าสีเทียนเนี่ยยังเป็นน้องชายคนเก่งของฉันเสมอแน่ๆเลย สีเทียนได้รับรางวัลที่หนึ่งนะคะ สีเทียนชนะการประกวดได้รับรางวัลที่หนึ่ง ได้ สีไม้และสีเทียนหลายๆกล่องมาเป็นรางวัลเลย พ่อกับแม่เนี่ยก็ยิ้มจนแก้มปิเลย แล้วก็เดินบอกคนในอุทยานไปทั่วเลยว่า ลูกของ เขาทั้งสองคนเนี่ยได้รางวัลทั้งคู่เลยนะคะ ได้รางวัลทั้งคู่เลยเดินไปไหนก็ยิ้มแก้มปีบอกไปทั่วเลยอ่าหลังจากนั้นเขาก็ชวนกันไปดู ภาพที่สีเทียนวาดซึ่งติดอยู่ที่กระดานหน้าเวทีนะคะอ่าพอเดินไปถึง โดยที่ไม่ต้องบอกเลยว่าภาพไหนเป็นภาพของสีเทียนมองปุ๊บรู้เลยว่าภาพเนี้ยต้องเป็นภาพของสีเทียนแน่เลย เพราะอะไรล่ะ เพราะ เพราะอะไรคะ อ่าเพราะเขารู้เลยว่าสีเทียนเนี่ยต้องวาดรูปในแนวนี้ใช่ไหมคะอ่าภาพที่สีเทียนวาดเนี่ยเป็นภาพป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีเสือมีช้างมีกวางมีลิง มีนกเงือกและมีสัตว์ต่างๆอีกมากมาย รวมถึงมีเด็กๆและผู้คน ที่อยู่ในป่า อ่าอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขและที่ขาดไม่ได้เลยของสีเทียนเลยที่ต้องวาดก็คือไดโนเสาร์คอยาว เพราะสีเทียนเป็นคนที่ชอบวาดไดโนเสาร์จึงวาดไดโนเสาร์คอยาวไว้ อ่ะนักเรียนเห็นภาพวาดของสีเทียนที่เข้าประกวดหรือยังคะ ถ้ายังไม่เห็นย้อนกลับไปดูในหน้าที่หกสิบนะคะ จะมีภาพวาดของสีเทียนอยู่ อ่าไปดูซิสวยไหม สวยใช่ไหมคะอ่าก็จบเรื่องภาพวาดของสีเทียนอ่าในเรื่องนี้เขาสอนอะไรเราบ้าง สอนอะไรบ้างคะ สอนเรื่องหนึ่งเลยคือการ รู้แพ้รู้ชนะ การที่เราจะเข้าประกวดเราไม่ต้องหวังว่าเราต้องได้ที่หนึ่งเสมอไป เราอาจได้ที่สองได้ชมเชยหรือไม่ได้รับรางวัลก็ได้ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นการรู้แพ้รู้ชนะเราต้องไม่หวังถึงเราแพ้ แต่เราก็ต้องภูมิใจว่าเราเนี่ยได้ทำดีที่สุดแล้ว และได้เข้าร่วมกิจกรรม ไม่ใช่ร้องไห้ฟูมฟายจะเป็นจะตาย ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรู้จัก ให้กำลังใจตัวเอง ถึงตัวเองแพ้ ก็ต้องภูมิใจว่าเราได้ทำเต็มที่แล้ว และได้ร่วมกิจกรรมแล้ว แค่นี้เราก็ชนะใจตัวเองแล้วนะคะอ่ะอันนี้คือการรู้แพ้รู้ชนะนะคะอ่ะต่อไปเรื่องที่สองที่เขาสอนให้เราอีกก็คือเรื่องอะไรคะ เรื่องอะไรคะ เรื่องอะไรคะอ่ะการรักษา ป่าไม้สำคัญเลย เรื่องนี้สอนเรื่องการรักษาดูแลป่าไม้นะคะ การอนุรักษ์ป่าไม้ อ่าเรื่องต่อไปที่สอนอีกก็คือ สอนในการ ในเรื่องในเรื่อง เรื่องอะไรคะ อ่าความสามารถของคนแต่ละคนเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนกันนะคะ ความสามารถของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถ้าเรามีความสามารถอะไร เราควรแสดงความสามารถของเรานั้นออกมาให้คนอื่นเห็นนะคะอ่าต่อไปในเรื่องนี้ ในเรื่องที่นักเรียนอ่านมาเนี่ยภาพวาดของสีเทียนเนี่ยเป็นเรื่องเล่าของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ใช่ไหมคะ ซึ่งเขาไปเที่ยว เขาใหญ่แล้วเขา เจอเหตุการณ์ต่างๆ เขาก็นำเหตุการณ์ที่เขาพบเจอเนี่ยมาเขียนเป็นเรื่องเล่าถ่ายทอดความรู้ ถ่ายทอดความรู้สึก ให้คนอื่นได้รับรู้ อันนี้ก็คือ สอนในเรื่องเวลาเราไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่หรือไปสถานที่ใดก็แล้วแต่ถ้าเรามีความภูมิใจประทับใจ เราต้องเก็บเรื่องนั้นมาเขียน แล้ว ให้คนอื่นอ่าน ว่า เราไปเที่ยวที่ไหนมา เราสามารถถ่ายทอดถ่ายทอดให้คนอื่นได้รู้เข้าใจเพียงใด อันนี้คือความภูมิใจที่เขาไปเที่ยวแล้วเขาก็มาถ่ายทอดให้ เราได้รู้นะคะว่าเขาไปเที่ยวเขาใหญ่เขาไปทำอะไรทำกิจกรรมอะไรนะคะอ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่านะคะเล่าเรื่องสีเทียน สีเทียนเป็นน้องของเด็กผู้หญิงคน นี้นะคะสีเทียนไม่ใช่สีที่ใช้ระบายนะคะ อ่า จบแล้วเป็นยังไงกันบ้างเด็กๆอ่าสนุกไหมคะสนุกอ่าไปดูกันต่อเลยว่าวันนี้ คุณครูมีการบ้านอะไร การบ้านวันนี้นะคะให้นักเรียนวาดภาพที่นักเรียนชอบมาหนึ่งภาพพร้อมกับระบายสีให้สวยงาม อ่าวาดภาพหนึ่งภาพพร้อมระบายสีให้สวยงาม โดยตีกรอบสี่เหลี่ยม แล้วก็เขียนหัวข้อว่าภาพวาดของจุดๆๆนักเรียนก็เติมไปภาพวาดของใคร จะเป็นชื่อเล่นชื่อจริงหรืออะไรก็แล้วแต่เติมลงไปนะคะ แล้วก็วาดรูปลงมาในช่องสี่เหลี่ยมพร้อมทั้งระบายสีให้สวยงามนะคะ ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูนะคะอ่าสำหรับการบ้านวันนี้เด็กๆ หยิบสมุด หยิบอุปกรณ์เครื่องเขียนแล้วลงมือทำได้เลยค่ะอ่าสำหรับวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนแล้วพบกันในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ